เป็นกระบวนท่าที่เรียบลื่นและงดงาม ถ้าหากทางนี้ไม่ชักดาบบ้าง ก็คงจะเสียมารยาทสินะ ปราณจันทรากระบวนท่าที่หนึ่ง จันแรมคืนเทพสถิต น่าริษยา ช่างน่าอิจฉาจริงๆ เป็นผู้ชายที่เพียบพร้อม ปกป้องมนุษย์ เท่ไปเลย น้อย แกมีเมียตั้งสามคนเลยอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ย ข้าไม่ยกโทษให้เด็ดขาด น่าอิจฉาเหลือเกิน
คนที่ไม่ใช่เสาหลัก ข้าไม่ต้องการ แถมข้าไม่ชอบกินคนแก่โสโครก กับคนอัปลักษณ์ซะด้วย
ไม่เลวนี่ เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วสมกับเป็นเสาหลัก น่าสนุกดีนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเล่นด้วยจนกว่าจะเบื่อแล้วนะครับ มนต์อสูรโลหิต เจ้าหญิงแห่งความหนาวเหน็บ หมอกเยือกแข็ง งั้นเหรอ เจ้านั่นชื่อกิยูอย่างนั้นเหรอ ดูท่าจะเกลียดการพูดคุยสินะ แต่ข้าน่ะชอบมากเลยละ ท่าสังหาร ประกายดาวตก น่ากลัว น่ากลัว แต่ถึงอย่างนั้น ข้าก็จะเป็นคนจัดการพวกเสาหลัก